สถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
เสริมสร้างสาระรอบรู้ นำสู่มุมมองหลากหลาย รอบโลกเลือกสรรบรรยาย มุ่งหมายก่อเกื้อประสบการณ์ รู้รอบโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะดิฉันสุภาศิริอมาตยกุลขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการรู้รอบโลกนะคะทุกวันพุธค่ะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีมีคุณบัญชาธิโกศรีเป็นผู้ควบคุมเสียงนะคะค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้รายการรู้รอบโลกดิฉันมีเรื่องราวของบุคคลสำคัญของประเทศไทยอีกท่านหนึ่งนะคะที่อยากจะนำมาเล่ากันนะคะ คือเรื่องของนายพุ่มสกี้ค่ะนายพุ่มสกี้นี่ เรียกกันมาก่อนก็คือนายพุ่มบุตรนายซุยชาวตลาดพลูนะคะ ผู้ที่ไปเป็นผู้บัญชาการทหารม้าฮุสซาของรัสเซียในสมัยของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองค่ะดิฉันได้เคยอ่านเรื่องราวของนายพุ่มบุตรนายชัย ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หกนี่ได้รับพระราชทานนามสกุลว่าสาครนะคะก็เลยเรียกกันว่านายพุ่มสาคร เรื่องราวของนายพุ่มสกี้นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากดิฉันเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยทราบโดยเฉพาะคนรุ่นหลังนะคะก็อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะดิฉันไปศึกษาค้นคว้ามาจากหลายแหล่งความรู้ค่ะรวมทั้งจากอินเทอร์เน็ตนะคะวิกิพีเดียจากหนังสือพิมพ์จาก หนังสือต่างๆที่เคยเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณแหล่งความรู้ต่างๆเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะค่ะข้อมูลที่รวมสรุปสั้นๆเลยเนี่ยคือในพุ่มสกี้หรือต่อมาคือพุ่มสาครเนี่ยเกิดประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นะคะเป็นนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงคนแรกในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะทรงเลือกให้เป็นผู้ตามเสด็จสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถนะคะ ให้ไปศึกษาต่อวิชาการทหารโรงเรียนเสนาธิการทหารที่ประเทศรัสเซียเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อได้รับสัญญาบัตรแล้วก็เข้าเป็นนายทหารม้าฮุสาของจักรพรรดินิโคลัสที่สอง จากนั้นก็ไปศึกษาต่อในโรงเรียนเสนาธิการอีกสองปีนะคะจบการศึกษาแล้วนายพุ่มไม่กลับเมืองไทยตัดสินใจไม่กลับเมืองไทยนะคะขอโอนสัญชาติเป็นรัสเซียแล้วก็เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์ลัทธิออร์โธดอกซ์ตอนนั้นก็คือก็คือออร์โธดอกซ์รัสเซียนะคะ มีนามในศาสนาว่านิโคลัสแล้วก็เปลี่ยนชื่อค่ะเป็นนิโคไลพุ่มสกี้นะคะดิฉันถึงได้ตั้งชื่อเรื่องในวันนี้ว่านายพุ่มสกี้ นายพุ่มสกี้นี่รับราชการในกองทัพบกรัสเซียจนกระทั่งมียศเป็นพันเอก ต่อมารัสเซียมีการเปลี่ยนแปลงเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นายพุ่มสกี้ก็หันไปร่วมกับนายทหารรัสเซียที่นิยมการปฏิวัติอยู่พักหนึ่งนะคะแต่ก็ในที่สุดก็ต้องหลบหนีออกจากรัสเซียไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสทำงานเป็นเสมียนธนาคารจนกระทั่งพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ที่เป็นพระโอรสของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถนั้นก็ได้ส่งชวนมาเป็นเลขานุการประจำตัวหม่อมแคทเธอรีนซึ่งเป็น พระมารดานะคะ นายพุ่มสกี้ถึงแก่กรรมที่บ้าน เทรเดซี่ประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ ทีนี้ก็มาพูดถึงประวัติโดยละเอียดนะคะมีเรื่องราวน่าสนใจมากคือนายพุ่มเนี่ยเป็นบุตรของนายซุยกับนางชื่นนางชื่นนี่เป็นน้องสาวของจางวางสอนภมรสมิทนะคะ มีตาชื่อหลวงจำนงทวยหารหรือแย้มแล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องอยู่หลายคนนะคะในรัชกาลที่สมัยรัชกาลที่หกได้รับโปรดเกล้าพระราชทานนามสกุลว่าสาคร นะคะแต่นายพุ่ม บุตรนายซุยตอนนั้นยังไม่มีนามสกุลนะคะเกิดแล้วก็โตแถวคลองบางหลวงตลาดพลูถือว่าเป็นครอบครัวที่มีฐานะดีค่ะมีพี่น้องร่วมบิดามารดานะคะอย่างเช่นนางโต๊ะ เป็นภรรยาของพระยามนตรีสุริยวงศ์ชื่นบุญนาคนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของพี่น้องร่วมบิดามารดา นายพุ่มเนี่ยได้มาเรียนหนังสือที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบสายอังกฤษในตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ชื่อว่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ได้ใช้ตึกแม้นฤมิตของโรงเรียนเทพศิรินทร์เป็นสถานศึกษาซึ่งต่อมาก็ตามประวัติคือเรียกโรงเรียนนี้ว่าโรงเรียนสวนกุหลาบตึกแม้นฤมิตนะคะต่อมาถึงได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนเทพศิรินทร์ตึกแม้นฤมิตแล้วก็ปัจจุบันเป็นชื่อโรงเรียนเทพศิรินทร์เฉยๆค่ะ ค่ะระหว่างที่เรียนนั้นนายพุ่ม ได้เคยบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาส แล้วก็เป็นคนที่เรียนเก่งค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีบุคลิกดีมีอัธยาศัยดีพูดจาดีมีกิริยามารยาทดีและมีความกล้าหาญนะคะจึงได้รับเลือกจากกรรมการคัดเลือกบุตรข้าราชการนักเรียนดีเด่นในสมัยนั้นจากคนดีเด่นสิบคนก็เลือกโดยวิธีการคัดเลือกออกนะคะเหลือสามคนสุดท้ายค่ะเพื่อนำมาถวายให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถทรงเลือกเพื่อไปเป็นเพื่อนเรียนที่รัสเซีย นายพุ่มผู้นี้นี่ถือว่าเป็นนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงหรือว่าทุนคิงนะคะคนแรกของประเทศเลยนะคะเพราะว่าสอบคัดเลือกมาเนี่ยได้เป็นที่หนึ่งค่ะก็ขอเรียนเป็นเกร็ดเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นั้นทรงมีดำริว่าจะนำนักเรียนไทยไปศึกษาในต่างประเทศซึ่งอันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นไปตามคำกราบบังคมทูลเชิญของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองซึ่งในขณะนั้นพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองดำรงตำแหน่งเป็นมกุฎราชกุมารนะคะ พระองค์รัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านทรงเห็นว่านักศึกษาไทยเหล่านี้จะได้นำความรู้กลับมาพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญไปในแนวทางแบบอย่างอารยประเทศค่ะ ค่ะนักเรียนไทยที่ตามเสด็จไปในครั้งนั้นมีสิบเก้าคนนะคะที่เสด็จไปยุโรปมีสิบเก้าคนเป็นพระราชวงศ์ห้าพระองค์และอีกสิบสามคนเป็นลูกหลานขุนนางก็มีเพียงคนหนึ่งเดียวนี่แหละค่ะที่มาจากลูกชาวบ้านที่ผ่านการสอบคัดเลือกจากนักเรียนทั่วไปโดยได้รับคัดเลือกในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า สมัยนั้นนี่นายพุ่มบุตรนายซุยชาวตลาดพลู ได้เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยได้รับคัดเลือกแล้วก็นักเรียนไทยเนี่ยกระจายเรียนไปตามประเทศต่างๆในประเทศยุโรปนะคะรัชกาลที่ห้าทรงกำหนดให้พระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเข้าเรียนการทหารที่ประเทศรัสเซียค่ะแล้วก็ จึงได้มีการคัดเลือกนักเรียนไทยคนหนึ่งนะคะจากสามัญชนเนี่ยให้ไปร่วมเรียนด้วยก็เพื่อจะให้เกิดการแข่งขันทำให้พระเจ้าลูกยาเธอ มีขัตติยมานะไม่ยอมแพ้นักเรียนผู้นั้นนะคะการคัดเลือกนักเรียนที่จะไปเรียนกับพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถนั้นมีขั้นตอนพิถีพิถันมากค่ะ แล้วก็ มีพระยาวิสุทธิศักดิ์คือหม่อมราชวงศ์เปียมาลากุลขณะนั้นดำรงตำแหน่งอัครราชทูตไทยประจำราชสำนักเซนต์เจมส์แห่งอังกฤษนะคะเป็นผู้คัดเลือกระหว่างที่พักอยู่ที่กรุงลอนดอนแล้วก็ท่านทูตหรือว่าพระยาวิสุทธิศักดิ์ก็ได้ใช้วิธีเรียกตัวมาพิจารณาคนละสี่วันโดยท่านทูตพิจารณาเองสองวันแล้วก็ส่งไปให้พระเจ้าลูกยาเธอพิจารณาอีกสองวันนะคะ มีพันโทซีวีฮยูมและก็ด็อกเตอร์เอ็มเอฟยาพระอภิบาลและแพทย์ประจำพระองค์ของเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธซึ่งต่อมาก็คือรัชกาลที่หกนะคะขณะนั้นดำรงพระยศเป็นมกุฎราชกุมารและกำลังศึกษาอยู่ที่นั่นเนี่ยก็เลยมาถวายคำปรึกษาแก่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถด้วยจากประวัติระบุว่าเมื่อ พระยาวิสุทธิศักดิ์ พิจารณาก็เลยมีจดหมายกราบบังคมทูลไปยังพระเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งเสด็จต่อไปประเทศที่อื่นแล้วว่านายพุ่มเนี่ยเป็นคนไม่ใช่บุตรผู้มีตระกูลแต่เกิดมาเป็นช้างเผือกกริยาวาจาเป็นที่ชอบของคนทั้งหลายฉลาดในการเล่าเรียนอายุสิบห้าปีทูลกระหม่อมเล็กเลือกเป็นที่หนึ่งข้าพุทธเจ้าก็ชอบและได้กราบทูลไปแล้วครั้งหนึ่งที่เนเปิลว่าหลักแหลมมากค่ะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหัตถเลขาตอบท่านทูตว่านายพุ่มเป็นคนไม่มีตระกูลแต่เป็นคนฉลาดหลักแหลมอยู่ก็คงจะได้ราชการดีในภายหน้าและบางทีจะได้ติดตัวลูกทำการร่วมหน้าที่กันต่อไปข้อสำคัญก็เพียงแต่ให้เป็นที่พึงพอใจกันกับลูกชายเล็กได้จริงๆค่ะหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะได้ทรงมีพระบรมราชานุมัติแล้วท่านทูตก็ส่งตัวในพุ่มย้ายไปอยู่ร่วมกับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ค่ะเริ่มเรียนภาษารัสเซียกับมิสเตอร์อาดาเซฟพระอาจารย์ที่ถวายการสอนภาษารัสเซียกับพระเจ้าลูกยาเธออยู่ก่อนแล้วนะคะ ต่อมาพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์โอรสของเจ้าฟ้าจักรพงศ์ที่ประสูติจากหม่อมแคทเธอรีนชาวรัสเซียได้เล่าไว้ในหนังสือชื่อกำเนิดวังปารุษนะคะคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อหนังสือเล่มนี้ค่ะ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงเขียนไว้ในเรื่องกำเนิดเกิดวังปารุษว่าการส่งพ่อไปศึกษาในราชสำนักรัสเซียในครั้งนั้นทูลหม่อมปู่ทรงมีความคิดอย่างใหม่คือไม่ทรงอยากให้พ่อไปได้รับความสุขสุขสบายและหรูหราที่นั่นแต่องค์เดียว เกรงว่าอาจบังเกิดความสบายและเกียจคร้านและขาดมานะที่จะพยายามเล่าเรียนให้เต็มที่จึงทรงตกลงที่จะส่งนักเรียนไทยที่เป็นสามัญชนไปด้วยอีกคนหนึ่งเพื่อจะเป็นคู่แข่งในการเล่าเรียน หวังว่าพ่อจะมีคติยมานะไม่ยอมแพ้นักเรียนคนนั้นจึงจะทำให้ขยันขันแข็งขึ้นนักเรียนผู้นั้นต้องเป็นผู้เฉลียวฉลาดอย่างมากด้วยผู้ที่ได้รับเลือกไปรัสเซียคือนายพุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อและเป็นนักเรียนที่สอบไล่แข่งขันได้ทุนเล่าเรียนหลวงในการส่งนายพุ่มไปรัสเซียทูลหม่อมปู่ได้ทรงขอร้องต่อพระจักรพรรดินิโคลัส ให้นายพุ่มมีฐานะเท่าเทียมกับพ่อทุกประการในการกินอยู่และการศึกษาค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการรู้รอบโลกที่ดิฉันสุภาศิริอมาตยกุลเป็นผู้ดำเนินรายการมีคุณบัญชาธิโกศรีเป็นผู้ควบคุมเสียงนะคะวันนี้ดิฉันนำเรื่องราวของนายพุ่มสกี้หรือต่อมาคือนายพุ่มสาครมาเล่าสู่กันฟังค่ะเป็นผู้ที่ไปไปสร้างชื่อเสียงในรัสเซียนะคะเพราะว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเสด็จไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศรัสเซียตามคำกราบบังคมทูลของพระเจ้าซาร์นิโคลัสแห่งรัสเซียซึ่งขณะนั้นทรงเป็นบังกุฎราชกุมารของประเทศรัสเซียแล้วก็มาเยือนประเทศไทยนะคะ บังกุฎราชกุมาร ของรัสเซียก็ขอให้ส่งพระราชโอรสไปทรงศึกษาเล่าเรียนที่ประเทศรัสเซียบ้างสมเด็จ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าไปตามนั้นนะคะแล้วก็ทรงขอร้องต่อพระเจ้าซาร์นิโคลัสว่าขอให้ให้เกียรติกับนายพุ่มได้รับความเป็นอยู่การศึกษาเล่าเรียนทุกอย่างเนี่ยให้เหมือนกับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถด้วย นายพุ่ม ก็เลยกลายเป็นเพื่อนเล่นเพื่อนเรียนแล้วก็มิตรแท้ของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ในต่างแดนนะคะ ทำให้สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ก็ทรงมีขัตติยมานะในการเรียนมากขึ้นด้วย ในการไปส่งเสด็จค่ะสมเด็จ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านี้เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะคะไปส่งสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถและนายพุ่มโดยเรือพระที่นั่งจักรีซึ่งเป็นลำเก่านะคะไปส่งที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะนายพุ่มเนี่ยออกเดินทางจากกรุงเทพในเดือนพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ไปถึงประเทศรัสเซียในปีสองเอาขอโทษค่ะ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะคะไปถึงประเทศรัสเซียในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งพระเจ้าซาร์นิโคลัสก็ได้จัดขบวนนายทหารและคณะมารับที่ชายแดนโดยหัวหน้าที่มารับเป็นนายพลนายทหารองครักษ์ของพระเจ้าซาร์เลยทีเดียวค่ะจากนั้นก็นำเสด็จไปประทับยังวังฤดูหนาวของพระเจ้าซาร์นิโคลัส ในสมัยนั้นพระเจ้าซาร์นิโคลัสนี่มีกองทัพทหารที่เกรียงไกรมากอยู่ที่กรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซึ่งตอนนั้นกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กคือเมืองหลวงของรัสเซียนะคะ ตั้งแต่นั้นมานายพุ่มก็ซึ่งเปรียบเสมือนมิตรแท้และก็เป็นเพื่อนตายของเจ้าฟ้าจักรพงศ์สมเด็จ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ และนายพุ่มก็เลยไปเรียน เข้าเรียนในโรงเรียนนายร้อยทหารมหาดเล็กนะคะซึ่งเป็นสำนักศึกษาที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าซาร์นิโคลัสมากที่สุดในการเรียนนี้ต้องมีความมานะพยายามในการเรียนมากค่ะแล้วก็ต้องฝึกอย่างหนักเลยนะคะเพราะว่าจะต้องแข่งกับคนรัสเซียเองด้วย ซึ่งพูดถึงแล้วเราก็เสียเปรียบทางด้าน ภาษาแล้วก็ความเคยชินกับความเป็นอยู่นะคะแต่ปรากฏว่าผลการเรียนออกมาเนี่ย ผลการสอบแรกในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เนี่ยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ทรงสอบได้เป็นอันดับสองในพุ่มสอบได้เป็นอันดับสี่ค่ะ ทั้งทั้งที่สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์และก็ในพุ่มก็จะต้องไปร่วมงานต่างๆของราชสำนักพระเจ้าซาร์นิโคลัสเสมอแต่ก็ สามารถเรียนได้อย่างดีนะคะแล้วก็ ทั้งสองพระองค์นี้ยังไปถวายการปฏิบัตินะคะกับพระราชมารดาของพระเจ้าซาร์นิโคลัสแล้วก็มหาราชินีอเล็กซิสด้วย ตอนที่ก่อนจะจบจากโรงเรียนนะคะ สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ทรงสอบได้เป็นที่หนึ่งส่วนนายพุ่มสอบได้เป็นที่สองแล้วก็รับเข้าบรรจุนะคะเป็นนายร้อยตรีแห่งกรมทหารม้าฮุสซาค่ะ นายร้อยตรีพุ่ม ก็ได้ตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกลับมาเมืองไทยครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เข้าประจำการกรมทหารม้ารักษาพระองค์กรุงเทพได้ยศเป็นร้อยตรีทหารม้าจากนั้นนายร้อยตรีพุ่มก็ตามเสด็จสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกลับไปศึกษาต่อที่ประเทศรัสเซียอีกค่ะเพื่อเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเสนาธิการชั้นสูงสำเร็จการศึกษาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ร้อยตรีพุ่มได้เข้าประจำการในกรมทหารม้าฮุสซาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วได้รับยศเป็นพันเอกก็คือพันเอกพุ่มแห่งกรมทหารม้าฮุสซา ที่เป็นที่หนึ่งแล้วก็โด่งดังในด้านการรบในช่วงสงครามโลก ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งเนี่ยใน พันเอกพุ่มนี่ได้ในฐานะทหารรัสเซียก็ออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยนะคะร่วมกับกองทัพเยอรมันจนได้รับชัยชนะในสงครามครั้งนั้น ต่อมาพันเอกพุ่มนี่เริ่มห่างจากสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์นี้ภูวนาถนี่ทรงเข้าพิธีสมรสกับหม่อมแคทเธอรีนเคสนิสกี้นะคะก็เลย ท่านเสด็จกลับประเทศไทยแต่ว่าพันเอกพุ่มนี่ขออยู่ต่อเพื่อศึกษาภาษาฝรั่งเศส แต่ว่ากระทรวงกลาโหมไทยไม่ยอมนะคะจึงเกิดการถกเถียงกันจนกระทั่งกระทรวงกลาโหมเนี่ยสั่งขังบริเวณ พันเอกพุ่มในสถานทูตไทยที่กรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซึ่งการที่พันเอกพุ่มโดนขังเนี่ยก่อความไม่พอใจให้กับนายทหารฮุสซาเป็นอย่างมากเพราะว่า ถือว่าเป็นการทำให้กรมทหารม้านั้นเสียเกียรติก็เลยมีการลักพาตัวพันเอกพุ่มเนี่ยออกมาจากสถานทูตกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมานะคะ จนทำให้พันเอกพุ่มเนี่ยขอเปลี่ยนสัญชาติเป็นรัสเซีย ก็เป็นเหตุให้พันเอกพุ่มไม่กลับประเทศไทยไม่สามารถกลับประเทศไทยได้อีกนะคะแล้วก็ยังเปลี่ยนจากศาสนาพุทธเป็นศาสนาคริสต์ซึ่งตามประวัตินั้นนายพุ่มเนี่ยคงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองอย่างมากเป็นพิเศษเพราะว่าในพิธีเปลี่ยนศาสนาของเขานั้นพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองได้ทรงเป็นบิดาอุปถัมภ์ในทางศาสนาให้นายพุ่ม แล้วก็ยังพระราชทานพระนามของพระองค์เป็นนามนักบุญของนายพุ่มว่านิโคลัสพุ่มสกี้ค่ะ ก่อนเกิดการปฏิวัติใหญ่รัสเซียในเดือนตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบ นั้นนายพุ่มได้รับยศเป็นพันเอกนิโคลัสพุ่มสกี้นะคะตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารม้าฮุสซาร์จนกระทั่งรัสเซียเกิดปฏิวัติในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นำ ทำให้รัสเซียไปสู่ คอมมิวนิสต์นะคะแล้วก็ก่อนที่พระราชวงศ์จะถูกฆ่าทั้งหมดนั้นก็เล่ากันว่าพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองได้เรียกพันเอกนิโคลัสพุ่มสกี้เข้าเฝ้าแล้วก็รับสั่งว่ารีบหนีไปเร็วๆนี่เป็นเรื่องของคนรัสเซียไม่ใช่เรื่องของเจ้า นอกจากนี้ในช่วงการปฏิวัตินายทหารรัสเซียถูกปลดออกจากประจำการจำนวนมาก แล้วก็ได้ยอมให้นายทหารชั้นผู้น้อยเลือกผู้บังคับบัญชาเองพันเอกพุ่มสกี้ซึ่งตอนนั้นเป็นโอนสัญชาติเป็นรัสเซียแล้วนะคะได้รับการคัดเลือกจากนายทหารชั้นผู้น้อยของรัสเซียให้เป็นผู้บังคับบัญชาต่อไปค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีของพันเอกพุ่มสกี้ที่มีต่อพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง จึงไม่ยอมรับตำแหน่งหน้าที่นี้นะคะแล้วก็ถือโอกาสหนีออกจากประเทศรัสเซียไปที่ประเทศฝรั่งเศส มาเป็นนายพุ่มสกี้ธรรมดาค่ะนายพุ่มสกี้ก็มาทำงานเป็นเสมียนธนาคารหาเงินเลี้ยงตัวเองแล้วก็แม่เลี้ยงชาวรัสเซียที่นายพุ่มพุ่มสกี้นี่รักมากนะคะจนกระทั่งแม่เลี้ยงนี่เสียชีวิตที่ฝรั่งเศส และที่ฝรั่งเศสนี่เองค่ะนายพุ่มสกี้ก็ได้มาพบพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ซึ่งพระองค์จุลนี่ก็คือพระราชโอรสของ พระองค์เจ้า สมเด็จเจ้าฟ้า จักรพงศ์ภูวนาถนะคะพระองค์เจ้าจุลนี่ได้ประทานอนุเคราะห์แก่นายพุ่มในฐานะสหายเก่าของพระบิดาที่เคยร่วมศึกษาอยู่ในรัสเซียถึงแปดปีด้วยกันนะคะโดยพาไปเป็นเลขานุการของมิสซิสสโตนซึ่งก็คือหม่อมแคทเธอรีนมารดาของพระองค์ที่แต่งงานบ่ายกับมิสเตอร์แฮร์รี่สโตนนั่นเองค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์พระโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถได้พานายพุ่มสกี้กลับเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ท่านก็เสนอเรื่องทรงเสนอเรื่องเปลี่ยนสัญชาติให้นายพุ่มสกี้กลับมาเป็นคนไทยอีกครั้งหนึ่ง ในสมัยรัชกาลที่หกนายนายพุ่มสกี้ก็คือนายพุ่มสาครนะคะการจากไทยไปถึงสามสิบสามปีทำให้นายพุ่มนี่ตื่นตาตื่นใจเป็นอันมากค่ะเพราะว่ากลับมาเห็นบ้านเกิดเมืองนอนของตนอีกก็เรียกได้ว่าการกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้นี่เป็นที่กล่าวขวัญของคนไทยมากนะคะจอมพลป.พิบูลสงครามได้เชิญแล้วก็ขอร้องนายพุ่ม สาครเนี่ยให้เป็นอาจารย์สอนในโรงเรียนเสนาธิการทหารบกแต่ว่าจะขอให้ยศพลโทพันโทนะคะเป็นยศพันโทเท่านั้นทหารประจำกองทัพไทยแต่ว่านายพุ่มสาครขอปฏิเสธกลับไปทำงานกับมิสซิสโตนต่อที่ปารีสแล้วก็เดินทางกลับไปเมื่อกลางเดือนธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ จนกระทั่งมาถึงสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะ กรุงปารีสนี่ถูกโจมตีอย่างหนัก มิสเตอร์สโตนก็เห็นว่าไม่ปลอดภัยจึงได้พาหม่อมแคทเธอรีนอพยพไปอยู่ที่ประเทศสเปนต่อไปจนถึงอเมริกา ส่วนนายพุ่มยังคงอยู่ดูแลบ้านอยู่ที่กรุงปารีสต่อไป พอสงครามสงบลงกรุงปารีสนี่ก็จะอยู่ในสภาพที่ขาดแคลนหลายอย่าง โดยเฉพาะถ่านหินที่ใส่เตาผิงให้ความอบอุ่นนะคะ ประกอบในปีนั้นเนี่ยอากาศที่กรุงปารีสนี่หนาวเย็นมากค่ะ นายพุ่มก็เกิดอาการไม่สบายนะคะ หม่อมแคทเธอรีนจึงได้ส่งข่าวไปถึงพระองค์จุลให้รับนายพุ่มไปอยู่ที่อังกฤษด้วย จากฝรั่งเศสนะคะ ไปอยู่ที่อังกฤษด้วย นายพุ่มก็ได้เดินทางกลับไปอยู่ที่อังกฤษอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งถือว่า เป็นการไปอยู่พำนักสุดท้ายก่อนที่เขาจะสิ้นชีวิตที่นั่นนะคะ แล้วก็ไม่เพียงไปกลับมาอยู่ที่บ้านพักเทรดิซี่ของพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ได้เพียง สี่ วันเท่านั้นก็ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อายุประมาณ หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า ปีนี่แหละค่ะ ด้วยอาการหัวใจวายนะคะ ซึ่งตอนที่นายพุ่มสาครนั้นถึงแก่กรรม พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์กำลังเสด็จไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ศพของนายพุ่มสาครยังคงฝังอยู่ ที่สุสานใกล้บ้านของพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ในอังกฤษค่ะ ก็ถือว่าเป็นการจบชีวิตอย่างสงบของนายพุ่มบุตรนายซุย ชาวตลาดพลู สามัญชนที่ได้รับการเลี้ยงดูเทียบเท่าพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จนถึง แปด ปีเต็ม ระหว่างที่ศึกษาอยู่ในรัสเซียนะคะ และยังเป็นผู้ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง รับเป็นบุตรบุญธรรมทางศาสนาและ ซึ่งพระองค์เนี่ยพระราชทานพระนามของพระองค์เป็นชื่อคือนายนิโคลัสพุ่มสกี้ ก็ถือว่าเป็นการจบชีวิตของคนไทยลูกชาวบ้านนะคะ ที่ไปเป็นผู้บังคับการกรมการทหารม้าฮุสซาร์ที่มีชื่อเสียงระบือไกลของรัสเซียและของโลกในขณะนั้นค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะดิฉันขอกล่าวเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งเกี่ยวกับ ประวัติของพลตรีพระพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์หรือพระองค์จุลพระโอรสองค์เดียวในจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถกับหม่อมแคทเธอรีนณพิษณุโลกนามเดิมคือแคทเธอรีนเดนิสกายานะคะเป็นชาวรัสเซียหรือในปัจจุบันนี้อยู่ในคือประเทศยูเครนนะคะแต่ว่าในเขตตอนนั้นเนี่ยยังถือว่าเป็นเขตของรัสเซียอยู่ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์นี่ท่านประสูติเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนา มีนาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะในวังปารุสกวันค่ะถือเป็นบุคคลเดียวที่ถือกำเนิดบนตำหนักวังปารุสนะคะ พอรู้ข่าวว่าพระนัดดาประสูติสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถซึ่ง แต่เดิมเนี่ยทรงเคยกริ้วในพระโอรสมาก่อนแต่ก็ทรงตื่นเต้นแล้วก็หายกริ้วรีบเสด็จมาทอดพระเนตรเอาใจเอาพระทัยใส่ในการจัดห้องหับการดูแลรวมทั้งพิธีการทำขวัญเดือนตามธรรมเนียมโบราณนะคะ แล้วก็ เมื่อแรกประสูติทรงมีฐานันดรศักดิ์เป็นหม่อมเจ้านะคะสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถท่านทรงพระราชทานพระนามว่าพงจักรต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดพระราชทานพระนามใหม่ว่าจุลจักรพงศ์ก็เป็นการเอาอย่างพระนามของทูลหม่อมปู่คือจุลจอมเกล้าอีกทั้งยังเป็นการล้อพระนามพระบิดาคือเล็กเข้าไปในขณะเดียวกันนะคะพระองค์เจ้าพระองค์เจ้าพระองค์จุลนี่ทรงสมรสกับหม่อมเอลิซาเบธจักรพงศ์ณอยุธยา มีธิดาคือหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงศ์ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงรับการศึกษาที่โรงเรียนราชินีจนกระทั่งพระชันษาครบสิบสามเสด็จไปศึกษาต่อที่อังกฤษนะคะแล้วก็เข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่เคมบริดจ์ ประเทศอังกฤษเช่นกันที่อังกฤษเช่นกันนะคะวิทยาลัยทรินิตี้มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ทางด้านประวัติศาสตร์ ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านทรงเริ่มเข้าแข่งขันรถจนกระทั่งถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นเวลา ห้า ปีค่ะ ที่พระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชเข้าแข่ง แล้วก็ รวมทั้งหมด หกสิบแปด ครั้งนะคะแล้วก็ พระองค์จุลเนี่ยยังทรงทำหน้าที่ เป็นผู้จัดการ เรื่องของการแข่งรถอยู่มาจนกระทั่งถึง วาระสุดท้ายของพระองค์นะคะแล้วก็พระองค์ทรงนิพนธ์หนังสือไว้สิบสามเล่มเล่มที่สำคัญที่สุดคือเกิดวังปารุษเจ้าชีวิตดาราทองแล้วก็ไทยชนะค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเรื่องราวของนายพุ่มสกี้หรือว่านายพุ่มบุตรนายซุยชาวตลาดพลูจะเป็นผู้จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวของ ความสัมพันธ์ ทางราชวงศ์ระหว่างสมัยรัชกาลที่ห้ากับสมัยของพระเจ้าซาร์นิโคลัส ที่สองของประเทศรัสเซียนะคะซึ่งก็สืบเนื่องกันมาตั้งแต่พระเจ้าซาร์นิโคลัสยังเป็นมกุฎราชกุมารเสด็จมาเยือนประเทศไทย ทางรัชกาลที่ห้าท่านทรงต้อนรับอย่างดีมากดิฉันยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการต้อนรับแล้วก็การการเสด็จเยือนความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ของสองพระองค์เนี่ยมาในตอนต่อไปนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ฟังจะสนใจติดตามรับฟังกัน ถ้าคุณผู้ฟังมีเรื่องราวที่อยากจะทราบหรือว่ามีข้อแนะนำติชมอย่างไรก็กรุณาเขียนมาถึงดิฉันได้นะคะ สุภาสิริอมาตยกุล สถานีวิทยุสราญรมย์กระทรวงการต่างประเทศ ถนนศรีอยุธยา เขตแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ เขียนเป็นไปรษณียบัตรมาได้นะคะ ในวันนี้ดิฉันสุภาสิริอมาตยกุลพร้อมคุณบัญชาธิโกศรีขอสวัสดีคุณผู้ฟังไปก่อน โปรดรับฟังติดตามกันในวันพุธหน้านะคะ สวัสดีค่ะ